Most Effective Tactical Advantage หรือเรียกง่ายๆว่า Meta ถ้าเกิดให้แปลเป็นไทยคำคำนี้มีความหมายว่า แผนการที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ใช้กันในช่วงนั้น ในวงการเกมของเรานะครับ เราก็คงจะคุ้นหูคำนี้ไม่มากก็น้อย เนื่องจากคำคำนี้นะครับค่อนข้างมีผลมากในหลายๆเกมที่พวกเราเล่น ไม่ว่าจะเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส MOBA หรือแม้แต่เกมการ์ด ที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็อย่างเช่นเกม เอฟ พี เอส ก็จะมีปืน meta ตัวละคร meta ตำแหน่ง meta หรือในเกม MOBA ก็จะมีตัว meta ทีม meta และนั่นเองก็รวมถึงเกมการ์ดด้วยครับ ในหลายๆ meta มันคือสิ่งที่เก่งที่สุดในช่วงเวลานั้น เพียงแต่ว่าในบาง meta เอง tactic นั้นๆอาจจะไม่เหมาะกับคำว่าเก่ง อาจจะเหมาะกับคำว่าโกงซะมากกว่า ในวันนี้เราจะมาพูดถึง deck meta deck หนึ่งในเกม Legends of Runeterra ที่ผู้เล่นส่วนใหญ่นั้นต่างให้ความเห็นว่า deck นี้มันโกงเกินไป และชื่อของ deck เจ้าปัญหานั้นก็คือ Irelia Azir
Dance to the drums of war, and all our hearts beat as one.
เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova ก็เป็นไปอย่างที่บอกไปในต้นคลิปเลยนะครับ ผมว่าหลายๆคนที่เล่นเกม แอล อาร์ ตอนนี้อยู่เนี่ย ก็น่าจะประสบพบเจอกับ deck deck หนึ่งนะครับ ที่เป็น deck meta ในช่วงนี้ เรียกได้ว่าเป็น deck เดียวเลยนะครับ ที่หลังจากที่ Patch Guardian of the Ancient เนี่ยเข้ามา deck deck นี้นะครับได้มีการใช้แชมเปี้ยนแล้วก็ keyword ที่มาใหม่ ได้อย่างคุ้มค่าเลยครับ จนทำให้ deck deck นี้กลายเป็น meta ภายในระยะเวลาไม่กี่วันเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเกิดใครเล่นนะครับก็น่าจะรู้กันดีนะว่า deck นั้นคือ Irelia Azir นั่นเอง ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าตัว deck นี้มันโกงยังไงมันเก่งยังไง โดยทั้งหมดในวิดีโอนี้นะครับเป็นแค่การสังเกตแล้วก็ประสบการณ์ของผมเพียงเท่านั้นนะ แต่ก็จะมีบางความคิดนะครับที่ผมไปเห็นในคอมมูแล้วผมก็เห็นด้วย วันนี้พวกเราก็จะมาแชร์กันนะครับว่าตัวของ deck Irelia Azir เนี่ยมันเป็นปัญหายังไง ที่ทำให้คนหลายๆคนเนี่ยไม่อยากเล่นเกมในช่วงนี้เอามากๆ โอเค แต่ก่อนที่จะมาเริ่มกันนะครับ ผมขอออกตัวก่อน ผมนะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่น deck นี้สักเท่าไหร่ ถึงจะมีการเล่นบ้างเล็กน้อยก็ตามนะครับ เพื่อมาทำวิดีโอนี้นี่แหละ ก็เลยอยากจะให้รู้นะครับว่าในบางมุมมองที่ผมพูดไปในวิดีโอนี้อาจจะไม่ตรงกับผู้เล่นที่ใช้ deck นี้จริงๆนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ผมก็จะพยายามพูดให้มันเป็นกลางที่สุดนะครับ พูดให้มีเหตุผลมากที่สุด เพราะยังไงซะเราก็ควรจะใช้เหตุผลในการคุยกันอยู่แล้วเนาะ เอาละงั้นมาเริ่มกันเลย อ้างอิงจาก Mobalistic นะครับ deck Azir Irelia List ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตอนนี้ มีราคาเพียงแค่ สองหมื่นสี่พันสองร้อย ซึ่งถือว่าเป็นค่าระดับกลางค่อนไปทางต่ำนะครับ เนื่องจากที่ S tier เดียวกันเนี่ยมันจะมีอีกสอง deck นะครับ ซึ่ง deck เหล่านั้นเนี่ยจะมีราคา สองหมื่นหกพัน ขึ้นไป มันก็เลยส่งผลให้ deck deck นี้นะครับเป็น deck ที่ค่อนข้างมีราคาถูกแล้วก็สามารถใช้ได้ใน rank ก็อันนี้เราจะไม่นับพวก deck aggro ที่ใส่แชมเปี้ยนแค่สามใบนะครับ เพราะว่าที่มันแพงส่วนใหญ่ในเกมเนี้ยเพราะว่าพวกแชมเปี้ยนนั่นแหละ โอเค ทีนี้มาดูความโดดเด่นของ deck นี้มั่ง deck deck นี้นะครับเป็น deck ที่ใส่ Azir แล้วก็ Irelia โดยที่ใช้ความสามารถของ Blade Dance แล้วก็พวก Sand Soldier ในการเอาชนะอีกฝ่าย deck นี้นับว่าเป็น aggro นะครับแล้วก็เป็น aggro ที่มีความเก่งมากๆด้วย หากเราสามารถใช้การ์ด Emperor Dice หรือว่าสามารถลง Azir ได้แล้วก็ ความสามารถ Blade Dance ที่เรียก Blade มาโจมตี เรานั้นจะได้ Sand Soldier จากผลของพวก Azir เนี่ยเข้ามาในสนามด้วย ทำให้ในช่วง turn สาม turn สี่ และ turn ห้านะครับเราสามารถโจมตีได้ตลอดเลย ถ้าเกิดเรานั้นมีความสามารถ Blade Dance อยู่ และถ้าเกิดถึง turn ห้านะครับเราสามารถลงการ์ดที่มีชื่อว่า Inspiring Marcha ได้ บอร์ดของเรานะครับก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นนะ เพราะว่า Blade ของเราเนี่ยก็นับว่าเป็นการ summon ก็ทำให้สามารถมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น แล้วก็สามารถตีหน้าฝ่ายจนตายได้ อีกทั้ง deck นี้นะครับก็ส่งเสริมการ level up ของแชมเปี้ยนทั้งสองคนเลยทั้ง Azir แล้วก็ Irelia การ summon unit อย่าง Blade Dance นะครับก็ทำให้ Azir นั้นสามารถ level up ได้ และการโจมตีของ Blade Dance ร่วมกับ Sand Soldier ก็นับว่าเป็นเงื่อนไขการ level up ของ Irelia เช่นเดียวกัน deck นี้นะครับถูกจับตามองเป็นอย่างมากนะ เป็น deck ที่หลายๆคนนั้นต่างชื่นชอบที่จะเล่น แล้วก็มีหลายคนไม่แพ้กันครับที่ไม่ชอบ deck นี้ เอาล่ะจากที่ผมพูดมาสิ่งที่เรานั้นจะได้เจอนะครับเวลาที่เราสู้กับ deck Irelia Azir หนึ่งเลยก็คือในช่วง Combat Phase ครับที่เขานั้นสามารถโจมตีได้มากกว่า หนึ่ง รอบ เนื่องจากความสามารถของ Blade Dance ครับที่มันจะเข้า free combat ซึ่งมันนะครับจะไม่นับเรื่องการใช้ Attack Token ทำให้อีกฝ่ายครับสามารถโจมตีได้มากกว่า หนึ่ง รอบนั่นเอง และเพราะแบบนั้นเองมันก็นำสู่ผลลัพธ์ที่ว่า แม้ว่าเราจะไม่มี Attack Token เราก็ยังสามารถโจมตีหน้าอีกฝ่ายได้เช่นเดียวกัน นี่คือจุดแรกนะครับที่หลายๆ คนต่างไม่ชอบ deck deck นี้ ในสมัยก่อนนะครับเกม LOR เนี่ยมักจะมีการต่อสู้ที่ชัดเจน ก็อย่างเช่นว่า turn นี้เราได้ Attack Token เราก็สามารถตีได้อีกฝ่ายได้แค่บล็อกเท่านั้น ซึ่งบางครั้งนะครับอีกฝ่ายอาจจะมีความสามารถ Rally เพียงแต่ว่าเมื่อเรา Rally เนี่ยครับมันมักจะเป็นการ Fast Slow หรือไม่ก็เป็นความสามารถของ unit ทำให้อีกฝ่ายครับสามารถทำการ Interaction กลับมาได้ แต่มันจะไม่ได้ผลเลยครับกับ Blade Dance เนื่องจากเมื่อเราใช้ความสามารถนี้นะครับมันจะเข้าสู่ combat ได้ทันที อีกฝ่ายนั้นนะครับต้องเอาตัวมาบล็อกก่อนหรือไม่ก็ต้องปล่อย damage ซึ่งกว่าเราจะมี interaction สมบูรณ์แบบได้นะครับ เราก็ต้องโดนตีไปแล้วแหละอย่างน้อยสักแผลสองแผล นอกจากนี้นะครับความสามารถของ Azir ที่ใช้คู่กับ Blade Dance เนี่ยก็ทำให้การโจมตีของอีกฝ่ายเนี่ยกว้างขึ้นไปอีก สมมตินะครับในกรณีที่อีกฝ่ายมีการ์ด Deadly Fluid เรานั้นควรจะมี unit ที่ต้องบล็อกเพียงแค่ สอง ตัวนั่นคือ Blade สองใบจากความสามารถนั้น แต่ถ้าเกิดอีกฝ่ายนั้นมี Azir หรือ Emperor Dice เป้าที่เราต้องบล็อกครับมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเป้า ซึ่งเป้าที่เพิ่มมาเนี่ยครับก็คือ Sand Soldier มันก็ทำให้เรานะครับจำเป็นที่จะต้องบล็อกเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยไม่โดน damage มากเกินไป ทีนี้ความน่าเกลียดอีกอย่างหนึ่งของ deck นี้นะครับ คือการใส่ unit ที่มีความสามารถในการเกี่ยวกับการ summon ตัวอย่างเช่นการ์ด Aspiring Student หรือ Green Gate Duo ที่ทั้งสองตัวนี้นะครับมีความสามารถในการเพิ่มพลังให้กับตัวเองหากมีการ summon โดยในสมัยก่อนเราจะสังเกตได้นะครับว่าการ์ดสองใบนี้เริ่มจะมีคนใช้น้อยลง เนื่องจากในสมัยก่อนนะครับเรานั้นไม่สามารถ summon unit ออกมาได้เยอะๆใน turn เดียว แต่หลังจากที่มีการ์ด Azir Irelia เนี่ยและความสามารถ Blade Dance เข้ามา ก็ทำให้การ์ดสองใบนี้ครับเริ่มโดดเด่นขึ้น ภายใน turn ที่ สี่ Aspiring Student ของเรานั้นอาจจะมี stat ถึง แปดแปด ก็ถ้าเกิดใช้ความสามารถของ Blade Dance ควบคู่กับความสามารถของ Emperor of the Sand เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดูน่ากลัวนะครับกับนักเรียนฝึกซ้อมคนนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนต่างไม่ชอบนะครับนั่นก็คือการที่ Azir กับ Irelia เนี่ยสามารถ level up ได้อย่างง่ายๆ อย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับ deck นี้มีการ summon Blade Dance แล้วก็มีการโจมตีด้วย Blade Dance เนี่ยค่อนข้างเยอะทำให้ Azir กับ Irelia ครับสามารถ level up ได้อย่างง่ายดายมากๆ และในกรณีที่ Azir level up นะครับพวก Sand Soldier หรือแม้แต่พวก Blade ที่ถูก summon มาเนี่ยจะมีพลังโจมตีเพิ่มมากขึ้นรวมถึงตัวของ Azir เองด้วย นี่นะครับก็ทำให้เราเนี่ยเลือกบล็อกลำบากแล้วก็ save พลังชีวิตของเราเนี่ยลำบากมากขึ้น และในส่วนของ Irelia เองถ้าเกิดตัวของเธอ level up เธอนั้นจะสามารถสร้างการ์ด Blade Surge ได้ และเมื่อตัวของเธอนะครับมี Blade Surge มันก็เป็นการบอกเรานะครับว่าเรานั้นต้องป้องกันทุกตัวที่ตี ไม่งั้นตัวที่เว้นว่างไปเนี่ยอาจจะถูกแทนที่ด้วย Irelia นะครับและเราก็อาจจะตายได้ อ๋อและนี่นี่ก็ยังไม่ได้นับรวมการ์ดร่ายห้านะครับที่จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับ unit ที่ summon มาใน turn นั้น เอาล่ะถ้าเกิดให้สรุปง่ายๆความเก่งหรือโกงของ deck นี้นะครับอยู่ที่ว่าเรานั้นสามารถโจมตีได้มากกว่าหนึ่งครั้ง ในทุกครั้งที่โจมตีมักจะมี unit จำนวนมหาศาลเข้ามายัดหน้าเรา และหากในตอนนั้นอีกฝ่ายมีพวกแชมเปี้ยน ความ value ในการโจมตีนั้นจะเพิ่มมากขึ้น มันก็จะประมาณนี้นะครับกับข้อสังเกตที่ผมนั้นได้รับมาหลังจากที่ลองเล่น deck นี้แล้วก็เจอ deck นี้มาเยอะ อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ความสามารถของ deck นี้อีกอย่างหนึ่งนะครับคือความสามารถในการขัดขาอีกฝ่าย เพราะองค์ประกอบหนึ่งอย่างของ deck นี้นะครับคือไอโอเนียซึ่ง Legion นี้นะครับเป็น Legion ที่กล่าวขานกันว่าเป็น Legion ที่น่ารำคาญที่สุด เขามีทั้ง Nopeify หรือว่าการ์ด recall ขึ้นมือทำให้เรานั้นมีโอกาสที่จะไม่สามารถเคลียร์การ์ดอีกฝ่ายได้ มันก็แล้วแต่ list นะครับบาง list นี่ก็ไม่ได้ใส่การ์ดหยุดแต่ว่าบาง list เนี่ยก็ใส่ไว้เผื่อไว้เหมือนกัน แต่ก็นะ ทุกอย่างย่อมมีข้อเสียครับ deck นี้เองก็เช่นกัน เราฟังข้อดีไปแล้วต่อไปเรามาดูข้อเสียกันดีกว่า แน่นอนครับว่ายังไงซะ deck นี้ก็ยังคงอยู่ในกรอบของเกม Legends of Runeterra เกมเกมนี้เป็นเกมการ์ดครับ ซึ่งเกมการ์ดส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องมีการชนะทางแล้วก็แพ้ทางกับ deck บาง deck อยู่แล้ว โดยจุดอ่อนของ deck นี้นะครับอยู่ที่ว่า unit ส่วนใหญ่ของ deck นี้นะครับจะมีพลังชีวิตเพียงแค่หนึ่งแม้ว่าตัวของ Aspiring Student จะสามารถมี stat เพิ่มขึ้นได้ แต่เมื่อจบรอบน้องแกเนี่ยก็จะมีพลังชีวิตเหลือแค่หนึ่งเหมือนเดิมทำให้เราสามารถใช้การ์ดบางใบครับในการเคลียร์ฝ่ายได้ และจุดสำคัญของ deck deck นี้นะครับที่ทุกคนนั้นต้องจำไว้เลย ความสามารถ Blade Dance นั้นไม่ได้โกงในความสามารถของมันเอง อันนี้ขอแยกความแตกต่างระหว่างคำว่าโกงกับคำว่าเก่งก่อน โกงที่ผมพูดนะครับก็คือความไม่แฟร์ที่เกิดขึ้นระหว่างการเล่น ส่วนความเก่งเนี่ยก็คือการเอาชนะเราโดยที่เรานั้นสามารถยอมรับได้ เอาละมาพูดกันต่อสำหรับความสามารถอย่าง Blade Dance นะครับ ส่วนตัวที่พอเล่นไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันแค่เก่งแต่ยังไม่ได้โกง คือถ้าเกิดเราอ่ะไม่ได้มีการ์ดที่มาคอยเสริมเนี่ย Blade Dance ก็แค่การเรียก Blade นะครับหนึ่งหนึ่งออกมา อาจจะมากกว่าหนึ่งใบ อาจจะมากกว่าสองใบ แต่ในช่วง Early Game แล้ว damage เหล่านั้นเนี่ยค่อนข้างเล็กน้อยมากๆ ถ้าเกิดจะเทียบกันจริงๆทำให้ความโกงของ deck นี้นะครับมันจะอยู่กับการที่เรานั้นใช้การ์ด Blade Dance ควบคู่กับความสามารถของ Sand Soldier ก็นั่นแหละ ถ้าเกิดเรานะครับไม่มี Azir อยู่ในสนาม ไม่มี Emperor Dice อยู่ในสนาม ความสามารถของ deck นี้ครับจะถูกลดทอนออกไปค่อนข้างเยอะมากๆ รวมถึงข้อเสียอื่นๆนะครับ อย่างเช่นตัวแชมเปี้ยนที่มีความบอบบาง เอาล่ะจะไม่นับ Azir ที่มีพลังชีวิต ห้า นะ แต่ขอนับ Azir ที่มีพลังโจมตี หนึ่ง มากกว่า ถ้าเกิดอีกฝ่ายนะครับเป็นน็อกซัสก็สามารถโดน Culling Strike เนี่ยฆ่าได้ง่ายๆ Irelia เองก็มีพลังชีวิตเพียงแค่ สอง นะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะตายง่ายก็เถอะ แต่ก็อย่าลืมนะว่า deck นั้นน่ะคือ deck ไอโอเนีย บางทีแล้วการใช้ spell ในการฆ่าอาจจะยากนะครับ แต่เราก็สามารถใช้พวก Blighted Ravine หรือว่าสามารถใช้ Time Bomb ของซิเลียเนี่ยในการกำจัดอีกฝ่ายได้ นี่นะครับก็คือข้อเสียที่ผมนั้นไปสังเกตมาอีกแล้วนะ อันนี้จะพยายามพูดให้มันมีเหตุผลมากที่สุดนะครับ พูดให้มันเป็นกลางมากที่สุด เพราะจริงๆแล้ว deck ๆเนี้ยก็ขอยอมรับว่ามันเล่นสนุก แต่ว่าบางทีเนี่ยก็รู้สึกไม่แฟร์กับอีกฝ่ายเหมือนกัน คือความไม่แฟร์ที่เกิดขึ้นที่หลายๆคนนั้นต่างสังเกตกันก็คือ เรานั้นมี unit เพียงแค่ไม่กี่ตัว อีกฝ่ายเองก็มีน้อยเหมือนกัน แต่เมื่อมีความสามารถ Blade Dance เข้ามา อีกฝ่ายนั้นกลับมี unit เพิ่มมากขึ้น อีกทั้งยังตีเราแรงอีก นี่คือสิ่งที่หลายๆคนนั้นต่างไม่ชื่นชอบนะครับกับ deck ๆนี้ และถ้าเกิดจะถามว่าแนวทางในการปรับเปลี่ยน deck นี้มันจะมีอะไรมั่ง ก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องการ nerf เรามาพูดถึงเรื่อง deck ที่สามารถ counter deck Irelia Azir ได้ก่อนดีกว่าสำหรับในช่วงเวลาปัจจุบันนะครับ มันก็มีอยู่ deck บาง deck ที่สามารถเอาชนะ deck Irelia Azir ได้อย่างง่ายๆ ก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น deck ที่มีความสามารถในการ build unit ตัวเองอะนะ ก็อย่างเช่น deck วลาเดเมียที่ใช้พวกสกากาวครับมาคอยป้องกันตัวเอง ความสามารถของสกากาวนะครับนั่นก็คือเมื่อ unit ของเราโดน damage ครับจะทำการเพิ่ม tough แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีหนึ่งให้กับ unit ตัวนั้น ซึ่งในช่วง Early Game เนี่ยครับพลังโจมตีของ Blade กับ Sand Soldier เนี่ยจะค่อนข้างต่ำทำให้เรานะครับสามารถ save unit ได้เรื่อยๆ และเมื่อสบโอกาสนะครับเราก็สามารถใช้ unit ของเราเนี่ยไปโจมตีอีกฝ่ายจนอีกฝ่ายนั้นพ่ายแพ้ไป อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางนะครับที่สามารถต่อสู้กับ deck Irelia Azir ได้ แต่มันก็ต้องมั่นใจแหละว่าเรานั้นต้องการสกากาวก่อน หรือไม่เราก็อาจจะสามารถใส่การ์ดอย่าง Blighted Ravine เพื่อทำการ heal แล้วก็เคลียร์ฝ่าย หรือแม้แต่การยื้อเกมด้วย unit ตัวนี้นะครับ unit ที่มีความสามารถ tough deck นี้นะครับก็ค่อนข้างจะสู้ได้ง่ายนะ ถ้าเกิดเจอกับ Irelia Azir Deck ต่อไปที่หลายๆคนพูดถึงกันก็คือ deck เกี่ยวกับ Dragon ครับ ความสามารถของ Fury นั้นมีผลกับ Blade ก็แปลว่าเราสามารถปั๊ม stat ของพวกมังกรได้ครับด้วยการเอาพวกมังกรเนี่ยไปกินดาบ และถึงแม้ว่าพวกมังกรนะครับจะมีค่าร่ายเยอะ แต่การมังกรส่วนใหญ่นี่ก็อยู่ที่ทากรเนาะ ซึ่งการทากรเนี่ยบางครั้งนะครับมันก็มีการยื้อเหมือนกัน ก็อย่างเช่น Guiding Touch นะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถยื้อเกมแล้วค่อยไปอัญเชิญพวก Dragon ได้ นี่นะครับก็จะเป็นตัวอย่าง deck ที่ผมคิดว่าน่าจะเคาน์เตอร์ได้ตรงสุดๆแล้วแหละ จริงๆแล้วยังมี deck อื่นอีกนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้ deck เหล่านั้นเนี่ยอาจจะใช้งานยากมากกว่าสอง deck ที่ผมว่ากล่าวไป อีกทั้งจริงๆแล้วใน rank เนี่ยเวลาที่เราเล่นนะครับเรามักจะเจอ deck ที่หลากหลายอยู่แล้ว มันจะมีโอกาสน้อยมากครับที่เรานั้นจะเจอ deck Irelia Azir แบบสิบเกมติด นั่นนะครับก็ส่งผลให้ในบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะแพ้มากกว่าชนะนะครับหากเรานั้นไม่ได้เจอ deck Irelia Azir ก็ถือเป็นอีกหนึ่งข้อเสียนะครับสำหรับการใช้ deck counter ใน rank ทีนี้เรามาดูแนวทางการ nerf ดีกว่า เอาจริงแล้วผมว่ามีโอกาสสูงนะครับที่ deck deck นี้จะไม่ได้โดน nerf ความสามารถที่โดดเด่นของมัน ที่โดน nerf เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าร่ายแล้วก็เรื่องของ stat ตัวละครมากกว่า คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าในบางครั้งเนี่ยทาง dev เนี่ยครับอาจจะไม่สามารถที่จะ nerf keyword ได้ คือมันอาจจะไม่มีการที่แบบบอกว่า Blade Dance เนี่ยใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อรอบ หรือมันอาจจะไม่มีการที่ Blade Dance เนี่ยใช้ได้เมื่อเรามี Attack Token เท่านั้น คือดูจากประวัติศาสตร์ของเกมนี้นะครับ มันก็ไม่เคยมีการ nerf ในรูปแบบเชิงๆนั้นเลย ดูอย่าง deck Frostbite Control ในสมัยก่อนก็ได้ สมัยก่อนนะครับ deck deck นั้นเป็น deck ที่เก่งมากๆนะ แต่หลังจากที่มีการ nerf ค่าร่ายรวมถึงการ์ดใหม่ๆที่เข้ามานะครับ ก็ทำให้ deck deck นั้นเนี่ยเริ่มจะห่างหายไปจาก meta จนในที่สุด ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีใครเล่นกันแล้ว deck อย่าง Irelia Azir เองก็คงจะเช่นเดียวกัน เราก็คงต้องอยู่ใน meta นี้สักพักนะครับ ก่อนที่จะถึงช่วงเวลาสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์ข้างหน้า เอาจริงระหว่างที่ผมมาทำคลิปนี้นะครับ ผมก็ไปอ่านคอมเมนต์ใน community อยู่หลายคอมเมนต์อยู่ บางคนนะครับถึงขั้นเลิกเล่นเกมนี้ไปเลยนะ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆกับ deck deck นี้ โดยเอาจริงๆแล้วนั่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการแก้ปัญหาที่สามารถใช้ได้นะครับ เพราะจริงๆตัวของผมเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนแหละที่เคยเลิกเล่นเกมนี้เพราะว่าเจอ meta ที่ผมไม่ค่อยชอบ เพียงแต่นั่นก็เป็นแค่ช่วงเวลาเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ deck นั้นหายไปเนี่ยพวกเราก็ยังสามารถสนุกกับเกมนี้ได้ แม้ว่ามันจะเคยมีเรื่องที่เรานั้นไม่ค่อยชอบก็ตาม แต่สำหรับใครนะครับที่ยืนยันที่จะยังเล่นอยู่นะ อยากจะเก็บกล่องหรือว่าอยากจะทำอะไรที่แบบเป็นแบบเป้าหมายชีวิตของตัวเอง อยากจะเก็บกล่อง value อยากจะได้การ์ดเร็วๆ หรือว่าอยากจะขึ้นไป rank สูงๆ ที่ทำได้ตอนนี้นะครับ ก็อาจจะมีแค่การลองหา deck ที่สามารถ counter Azir Irelia แล้วก็สามารถสู้กับ deck อื่นๆได้ ก็ถ้าเกิดของผมนะครับ ในกรณีผมเนี่ยจะใช้ deck อย่างสเวนซิเลียนนะ ซึ่งเอาจริงๆแล้ว deck นั้นค่อนข้างเก่งนะครับ แล้วก็สามารถ counter Irelia ได้ระดับหนึ่งด้วย นี่ก็แค่เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ที่อยากจะให้ทุกคนนั้นลองพิจารณาดู เอาล่ะสุดท้ายนี้ครับ ขอฝากคำถามไว้สักเล็กน้อยแล้วกัน ทุกคนชอบหรือเกลียด deck Irelia Azir เพราะเหตุผลอะไรครับ เปิดให้คอมเมนต์ได้ตามสะดวกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนเนี่ยเราก็ต้อนรับเสมอนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิป คิว แอนด์ เอ นะครับ จะลงในช่วงวันเสาร์นี้นะ ก็รอติดตามกันได้เลย คิดว่าน่าจะเก็บคำถามครบแล้วนะครับ แต่ว่าบางคำถามที่ส่งมาในช่วงวันพฤหัสหรือว่าวันศุกร์เนี่ย ผมก็อาจจะทำคลิป คิว แอนด์ เอ รอบ สาม อี พี ที่สอง นะครับ มาตอบคำถามกัน เอาล่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make the new story ไว้เจอกันใหม่ใน Runeterra ครับ